สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ FC หน้าช่องทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมครับเป็นประจำครับชาเชี่ยวชาญนะครับแนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนี้ครับทางด้านบีเยริวนะครับต้านทานทางด้าน ตราหมีแอตติโกไม่อยู่นะครับก็แพ้ให้กับทางด้านแอตติโกมาดริดไปครับที่2-1นะครับก็น่าเสียดายนะครับเกือบจะหมดเวลาแล้วเชียวนะครับมาดูนาทีที่87อย่างเงี้ยโอ้โหก็ถือว่าพลาดเป้ากันไปนะครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับวันนี้มีมาแก้ไขให้ครับสำหรับ1ตัวหน้าช่องครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวนะครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้าครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้าครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันในชมรมได้นะครับวันนี้ครับคัดมา1คู่ครับให้เพื่อนติดตามแล้วก็เข้าตาเป็นพิเศษนะครับวันนี้ผมหยิบยกไปรายการพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับ 01.30 น.ครับเป็นทางด้านสาลิกาดงครับนิวคาสเซิลครับเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์คครับพบทางด้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับนิวคาสเซิลครับในเกมที่แล้วนะครับพลิกนรกจริงครับโดนทางด้านเวสต์แฮมครับนำ 3-1 ครับก่อนที่จะมาไล่นะครับ 2-3 3-3 แล้วก็ยิงนะครับเก็บชัยชนะถึง4-3 ได้สำเร็จครับก็ถือว่าสุดมันจริงๆครับสำหรับเกมที่แล้วนะครับส่วนทางด้านขุมกำลังแนวรุกวันนี้ครับจะใช้งานทางด้าน3ประสานครับอย่างทางด้านจัสคอบเมอร์ฟี่ครับอลิซานโดอีซักครับรวมถึงทางด้านแฮร์รี่บานครับส่วนทางด้านนะครับกองกลางก็จะมีทางด้านโจเซฟวิลล็อกนะครับบรูโน่กิมมาไลครับเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับฝั่งทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันครับลูกทีมของทางด้านชอนไดนะครับในเกมที่แล้วนะครับแพ้กับทางด้านบอลมันครับในเกมเยือนครับไปที่1-2ครับส่วนสภาพทีมความพร้อมวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านเปโต้ครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเดวายแม็กซ์นินนะครับอับดุลไลดูกูเล่นะครับรวมถึงด้านเจมส์กลาสเนอร์นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับ Head to Head นะครับที่เจอกันครับในครึ่งฤดูกาลแรกครับเล่นในบ้านของทางด้านเอฟเวอร์ตันครับเอฟเวอร์ตันเก็บชัยชนะไปถึง3-0เลยทีเดียวครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนะมุมมองส่วนตัวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเอเวอร์ตันนะครับช่วงนี้ฟอร์มของพวกเขาไม่ดีเลยนะครับแพ้นะครับคู่แข่งถึง3นัดรวดแล้วนะครับแถมยังมาโดนหักแต้มอีกนะครับก็ต้องยังดิ้นรนกันต่อไปครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะชนะคู่แข่งได้นะครับแต่ก็ หลายๆเกมนะครับโดนคู่แข่งสอยเป็นประจำครับก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับในสำหรับแนวรับของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับซึ่งนะครับถ้าฟัดกันไปฟัดกันมาครับ90 นาทีนี่ผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะเกิดสกอร์ over ครับเกิน3เมล็ดอย่างแน่นอนครับแนวทางของผมวันนี้ไม่ต้องพูดมากครับจัดไปที่ทางด้าน over score ครับ 2.75 นะครับไปแค่นี้พอครับไม่ต้องไปถึง 3 ช่วงตัวนะครับไปที่ over score นะครับคู่นิวคาสเซิลกับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับผมนะสังเกตในช่วงหลังนิวคาสเซิลนี่รั่วให้เห็นนะครับแต่ก็ยิงสามารถที่จะยิงคู่แข่งกลับคืนมาได้ครับส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนี่ต้องการที่จะอยากได้แต้มนะครับไปที่มุมบนได้เลยครับ over score ครับ 2.75 นะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมฝากไว้อีกครั้งนะครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับรวมถึงทางแอปพลิเคชันเขียวนะครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นะครับ CH09 นะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมด้วยกันได้นะครับก่อนจากกันไปวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ